สวัสดีครับ ผมนายภานุพงษ์จันทร์คงนะครับ AB 6231ครับ วันนี้จะมาทำงานที่ได้รับมอบหมายจากอาจารย์นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ พบกับกันนะครับ สมการที่ได้แสดงถึง ความต้านแรง และส่วนต่างๆทั้งหมดนะครับ ข้อ 2 จงขอไข่นะครับ จงหาขนาดต่างๆที่ให้ส่วนข้อต่อรองรับแรงให้มีความต้านทานและแรงตึงราก ให้แรงตึงรากเป็นหลักครับวัสดุทำจาก AISI 1020 นะครับ ครับตามรูป อาจจะวาดรูปไม่สวยนะครับ เราจะคำนวณกันเลยนะครับ ค่า ของเหล็กจะเท่ากับ 18 กริสนะครับ ดูจากตาราง นี่นะครับ ครับ 18 กริส เราก็เป็นกริสเป็นหน่วย SI นะครับ จะได้ 331 นะครับ 331 นิวตันต่อตารางเมตรครับกริสต่อทีนะครับ strength เท่ากับ 0.6 นะครับ คูณ 331 นะครับ จะได้เท่ากับ 198.6 นะครับ ต่อไปนะครับ ค่า N คือค่าความปลอดภัย ดูจาก 4 นี้มาจากไหนครับ เราจะย้อนกลับไปดูนี่ครับ ค่าความปลอดภัยแรง 2 ทิศทางหรือกระแทกเล็กน้อยครับ strength Y เราใช้ตัวนี้นะครับ เท่ากับ 4 นะครับ ต่อกันเลยนะครับ จะได้เท่ากับ นะครับ 331 ส่วน 4 นะครับ จะได้เท่ากับ 82.75 นะครับ นิวตันต่อตารางมิลลิเมตรครับ strength จะได้เท่ากับ 198.60 นะครับ ส่วน 4 เท่ากับ 49.65 นะครับ อันนี้คือ F นะครับ ขออภัย นี่ครับ สูตรนะท้าย เราจะหา D นะครับ ตัวนี้เราหา D เล็ก ไอ D D กันมา D ตัวนี้นะครับ เราจะแทนลงไปแล้ว 50,000 มาจาก F นะครับ 50,000 ตัวนี้คือ 50 กิโลนิวตันนะครับ เราแปลงมา เท่ากับ 82.75 นะครับ คูณพายส่วน 4 D กำลังสองเราก็ย้ายข้างครับ ให้ D มันมาอยู่ตัวเดียวนะครับ จะได้ตามนี้นะครับ 50,000 ส่วน 82.75 นะครับ คูณพายส่วน 4 นะครับ ไปนะครับ จะหาค่า D กันเลยนะครับ เราจะคูณมาแล้วก็เราจะได้คำตอบ 764.32 นะครับ เราแทนในรากที่ 2 นะครับ เพราะว่าเราหา d แค่ตัวเดียวครับ เท่ากับ 27.73 ตัวนี้นะครับมิลลิเมตร อันนี้ขออภัยถ้าเขียนผิดครับ อันนี้คือ F นะครับ เขียนเป็น D เขียนเป็น P เท่ากับ <coughs> shear D ในวงเล็บนะครับ พาย dt นะครับ เราก็แทนค่าลงไปครับเหมือนเช่นเคยนะครับ คูณ 50,000 กับ 49.65 นะครับ คูณพายคูณ 27.73 นะครับ คือ d ตัวนี้ 27 เรายกนะเราคูณด้วย t นะครับ อันนี้คือ t นะครับ ค่าของ t เท่ากับ 11.5.55 นะครับมิลลิเมตร ต่อไปนะครับ เราจะมาหาค่าของ อันนี้ ค่า a นะครับ a เท่ากับนี่ครับ 7 จุด d กำลังสอง d กำลังสองคือเราก็ อันนี้ผมลืมแทนค่าลงไป d กำลังจะได้เท่ากับ ตัวนี้ยกกำลังสอง แล้วมาหา <coughs> ไปนะครับ เรามาหาค่า d กำลังสองตัวนี้ครับ เราจะมาถอดกันครับ เราก็แทนค่าลงไป d เท่ากับนี่ครับ 87.75 นะครับ หาร 4 ส่วน 50,000 ส่วน 0.7 0.785 นะครับ d กำลังสองแล้วกดเครื่องคิดเลขมาจะได้ 54.70 ตัวนี้นะครับ แทน d กำลังสองขออภัยเมื่อกี้พูดผิดไป อันนี้ d ครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาหาค่า c นะครับ อันนี้ครับหาค่า c อันนี้คือ f นะครับ f เท่ากับ 2 t ส่วน d ในวงเล็บพาย c กำลังสองส่วน 4 นะครับ เราก็แทนค่าลงไปนี่ครับ เท่ากับ c c 1จะเท่ากับในตัวนี้นะครับ หารมาจะเท่ากับ 641.1 นะครับ c เท่ากับนี่ครับ 25.31 นะครับ นี่คือ c อันนี้คือ f นะครับ ขอเขียนผิดเป็นตัว p <coughs> เชียร์นะครับ d ครับ 2n นะครับ คูณพายส่วน 4 คูณ c นะครับ แทนค่าลงไป 50,000 เท่ากับ 49.65 คูณ 2n คูณพายส่วน 4 คูณ 4 นะครับ กดเครื่องคิดเลขจะได้ n เท่ากับ 60.64 นะครับ ตัวต่อไปนะครับ หาค่า n ได้แล้วค่ะ อันนี้หา m นะครับ ตัวนี้นะครับ แทนค่าลงไปเช่นเดิมครับปึ๊บกดเครื่องคิดเลขออกมาจะได้ 50.64 นะครับ <coughs> ต่อไปเราจะหาค่า d นะครับ ตัวนี้ d เล็กนะครับ จะค่า p ครับ id ไอเชียร์ d วงเล็บ2คูณ d ในวงเล็บก็ พายส่วน4นะครับ อันนี้ขอไปเขียนตก คูณ4คูณ4นะครับเท่ากับ50,000เท่ากับ 9.67 นะครับ วงเล็บคูณ2คูณ d กดเครื่องเลขมาจะได้เท่ากับ 50.60 ตัวนี้นะครับ เรามาต่อกันเลยนะครับ ต่อไปค่า f นะครับ อ๋อ เราจะหาค่า d b นะครับเอาไป ค่า b นะครับ ค่า b นะครับ b เท่ากับ strength นะครับ เท่ากับ 2d คูณ d คูณลบ c คูณด้วย 2 d d 2b 2d นะครับ b เราจะหาค่า b 2b เท่ากับ50,000เท่ากับ 82.75 นะครับ คูณด้วยในวงเล็บ 2b นะ 2b นะครับ คูณ 27.73 นะครับ คูณแล้วก็ลบ 25 จุด ลบ 20อันนี้ถ่ายตกไปนะครับสักครู่นะ ถ่ายมันตกขอบนะครับ ลบด้วย 25.21 นะครับ แล้วก็คูณด้วย 2b นะครับ b เท่ากับ b จะเท่ากับนี่ครับ อันนี้ขีดให้มันตกไปนะครับ ถ่ายตกไป b เท่ากับ 8.76 นะครับ ส่วนค่า a นะครับ เอา b d มา แทนค่านะครับ แล้วกดเครื่องคิดเลขออกมาจะได้ a เท่ากับ 37.68 นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ เราก็หาได้ทุกตัวอาจจะไม่ชัดนะครับ เราก็หาครบทุกตัวแล้วนะครับ มันอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ครับ รูปเพราะว่าวาดด้วยดินสอไม่ได้ ปากกา ผมก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อผิดพลาดประการใดก็ ขอให้อาจารย์ติชมด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ